สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนครับกับเวียนทำน้ำเสาวรสนะครับ สูตรที่ไม่มีเมล็ดนะครับเพราะเวียนเป็นคนที่ชอบกินน้ำเสาวรสนะครับ แต่ว่าไม่ชอบเม็ดมันนะครับ คือกินไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็จะมีหลายคนนะครับที่เหมือนพี่อันนะครับ ชอบกินเปรี้ยวเสาวรสชอบ แต่ว่าเราไม่กินเม็ดอ่ะมันมีวิธีการจัดการเม็ดไหมมีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนกันนะครับ ก็ส่วนประกอบง่ายๆนะครับ ในการทำเมนูนี้1นะครับเสาวรสนะครับ2นะครับน้ำเปล่า3น้ำผึ้งและก็4น้ำแข็งนะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เทนะครับเสาวรสนะครับจำนวน3ลูกนะครับ สูตรนี้พี่อันใช้3ลูกนะเทลงไปนะครับ ในเครื่องปั่นนะจ๊ะนี่ครับเทลงไปกันสดๆเลย ก็พี่อันก็ขอบอกนะว่าพี่อันชื่นชมมากนะครับ คนที่กินน้ำเสาวรสแบบที่เขากินเม็ดได้อะเราชื่นชมมากนะเพราะพี่อันเป็นคนที่แบบไม่ได้อะเม็ดเสาวรสอะเคยพยายามกินหลายครั้งนะครับ มันก็แบบไม่ได้นะครับ มันจะแบบเขาเรียกอะไร มันมีความเป็นเม็ดที่มันนึงๆๆๆอ่ะอธิบายไม่ถูกนะมีความยึงๆนะครับเทลงไปนะครับปึ๊บ เทลงไปจ้า นะครับ สองลูกนะครับ ลูกที่3แล้วสึก โอเคครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราทำต่อไปนะครับ ก็คือเทน้ำเปล่าลงไปครับ เราใช้เสาวรส3ลูกนะครับ แล้วก็จะเทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นนะครับ เราก็เทน้ำผึ้งนะครับ ลงไป2ช้อนโต๊ะครับ ถ้าเกิดใครชอบหวานมากใช้3ช้อนโต๊ะได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ปิดฝาแล้วก็กดปั่นครับ ปั่นให้ละเอียดนะ อ่ะ คราวนี้เม็ดเสาวรสก็ละเอียดใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็เทลงไปนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ เทลงไปในแก้วนะจ๊ะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีนะครับที่เป็นเม็ดสีดำเสาวรสไว้นิดนึงนะครับ ติดไปอยู่นิดนึง โอเค คราวนี้นะครับ เราก็เทลงไปในแก้วครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โดยผ่านเครื่องกรองนะครับ ชั้นกรองชั้นหนึ่ง ค่อยๆกรองไปครับนี่ อันนี้ก็ค่อยทำนิดนึงนะครับปึ๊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 บ แล้วมีตรงก้นอ่ะที่เราจะไม่เอานะครับ เพราะตรงก้นเนี่ยมันจะมีแบบเม็ดเสาวรสเยอะๆเนี่ย เราจะเหลือทิ้งกากไว้นิดนึงนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นส่วนของเม็ดเสาวรสที่มันดำๆนะครับ เราก็จะไม่ลงไปนะครับ นี่ก็เทลงมา อันนี้ก็กวนช่วยกันนิดนึงนะครับนี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้นะครับน้ำเสาวรสนะครับแบบที่ไม่มีเม็ดนะจ๊ะเห็นไหมครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับก็จะมีเศษผงไว้ที่นี้ครับแต่เศษผงพวกนั้นน่ะก็กินได้นะครับที่เป็นเสาสีดำๆอ่ะ แต่มันเป็นนิดเดียวนี่จ้ะสีก็สวยอย่างนี้คราวนี้ชิมดมกลิ่น หอมครับกลิ่นเสาวรสออกมาหอมมาก โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่ อร่อยครับ มันก็ได้รสชาติของ เสาวรสออกมา อร่อยชื่นใจนะครับ มันก็จะเปรี้ยวๆแล้วก็ออกหวานนิดๆออกมาครับและที่สำคัญนะครับเวลากินอย่างนี้ครับไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะมีไอ้เม็ดเสาวรสอย่างเงี้ยไอ้เม็ดชิ้นเล็กๆเงี้ยติดเข้ามานะเพราะเวลาที่เพื่อนกินเสาวรสแบบทั่วไปอ่ะมันจะมีเม็ดนี่ไงกลืนแล้วแบบว่าเฮ้ย ไม่โล่งคอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้วิธีการนี้วิธีการปั่นและวิธีการกรองนะครับในนี้ไม่มีเม็ดเสาวรสอยู่เลยกินแล้วแบบโหลื่นคอมากๆนะก็สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเม็ดเสาวรสอย่างนี้นะครับโอเคครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่ทุกคนเอากลับไปทำที่บ้านกันได้นะครับและสำหรับคนนะครับที่กำลังสนใจนะครับน้ำผึ้งนะครับที่ก็จำหน่ายอยู่นะครับกับน้ำผึ้งนะครับตราแบรนด์พี่ชายกลางนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่เองนะครับในราคาขวดละ50 บาทนะครับผมโอเคครับพี่ก็จบการพาทำเมนูนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูหน้าครับ